วันนี้ออตตี้พาทุกคนมาสัมผัสกับบ้านหรูที่โดดเด่นที่สุดใน pattaya ค่ะ กับ The Prospect Luxury Villa pattaya โครงการนี้นะคะขึ้นชื่อในเรื่องของวิวทำเลและความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ และไม่ใช่โครงการทั่วไปนะคะ Developer เป็น Developer ชื่อดังใน pattaya ที่มากประสบการณ์อย่างบริษัทแกนพาราไดซ์วิลล่าจำกัดค่ะ ที่ต้องการสร้างบ้านให้ได้ทั้งคุณภาพของการอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ แนวคิดของโครงการนี้นะคะคือ Luxury Living with Privacy ค่ะ จะเน้นในเรื่องของการอยู่อาศัยที่เงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ยังใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ และที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะตั้งอยู่บนฮิลท็อปของ pattaya ค่ะ ไม่ไกลจากหาดจอมเทียนนะคะ เพียง 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ และอยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทนะคะทำให้โครงการนี้นะคะ จะออกไปไหนก็เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางไปยังโรงเรียนนานาชาตินะคะ หรือว่าจะไปห้างสรรพสินค้าต่างๆค่ะ และตรงนี้นะคะรายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ บรรยากาศดีเหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ และด้วยความที่ที่ดินของโครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงใน pattaya ค่ะ จะสามารถมองเห็นวิวได้อย่างสวยงาม และวิลล่าแต่ละหลังนะคะ จะไล่ระดับค่ะ และแบ่งออกเป็น 3 โซนด้วยกันนะคะ Sky Zone ค่ะ จะเป็นโซนที่สูงที่สุดนะคะ มองเห็นวิวได้อย่างเต็มตาเลยค่ะ และ Horizon Zone นะคะ จะเป็นโซนระดับกลางที่ได้ทั้งวิวเมืองและวิวทะเลค่ะ และยังมี Tropical Zone นะคะ ตรงนี้นะคะเหมาะกับใครนะคะที่อยากจะได้ความเป็นส่วนตัวและโอบล้อมด้วยธรรมชาติค่ะ อย่างบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านแบบอาร์เคดอยู่ในโซน Tropical Zone ค่ะ ทุกคนเป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้นนะคะ และที่ดินของบ้านหลังนี้ค่ะ เริ่มต้นที่ 165 ตารางวานะคะ ที่ออตตี้ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นลานจอดรถในบ้านค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 3 คันเลยค่ะ และด้านในบ้านนะคะ ออกแบบมาอย่างสวยงามมากๆ เดี๋ยวออตตี้จะพาทุกคนเข้าไปดูภายในกันค่ะ ภายในบ้านนะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะคะ ขนาดถึง 380 ตารางเมตรเลยค่ะ มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ และเมื่อเราเดินเข้ามาภายในบ้านนะคะ โซนแรกที่เราจะเห็นนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนรับรองแขกค่ะ ถือว่าเป็นมุมที่มีวิวที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เรานั่งตรงนี้นะคะ มองออกไปเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ วิวสวนหย่อมนะคะ สบายตามากๆเลยค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ในการดีไซน์ภายในเขาค่ะ เขาจะดีไซน์เป็นสไตล์ Luxury Modern Tropical นะคะผสมผสานนะคะ ความหรูหรา ความลงตัวและกลิ่นอายของความเชื่อมโยงกับธรรมชาติค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นอีกโซนห้องรับรองแขกนะคะ อีกโซนหนึ่งที่แยกออกมา ด้วยความที่บ้านหลังนี้ค่ะ เขาดีไซน์เป็นแบบตัว U นะคะ ทุกมุมของบ้านค่ะเชื่อมต่อกัน แต่ว่ายังแบ่งโซนนะคะ ให้มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างโซนนี้นะคะจะเป็นโซนรับรองแขก สามารถมานั่งชมนะคะ นั่งดูทีวีตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ข้างกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหาร ที่จัดไว้ให้ถึง 6 ที่นั่งนะคะ แต่ถ้าใครที่มีสมาชิกในบ้านมากกว่า 6 ท่านนะคะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ทุกคนจะเปลี่ยนเป็นโต๊ะที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็ยังได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่ากว้างขวางมากนะคะ อยู่สบายไม่อึดอัดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สังเกตว่าโปร่งมากๆเลยด้วยเพดานของโซนนี้นะคะ จะสูงถึง 4.7 เมตรเลยค่ะ และเดินถัดเข้ามาตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะเป็นโซนห้องครัวนะคะ เป็นครัวยุโรปค่ะ มาพร้อมกับ island top หินสวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะเชื่อมต่อกันไปยังโซนโต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็โซนห้องนั่งเล่นมุมนู้นนะคะ ตรงนี้นะคะชุดครัว built-in นะคะ เรามีมาให้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มีทั้งเตาไฟฟ้านะคะเตาอบนะคะ ตู้เย็นขนาดใหญ่มีมาให้พร้อมทำอาหารสุดๆเลยค่ะ และถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบทำอาหารมากนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ด้านหลังเราค่ะยังมีอีกหนึ่งครัวนะคะ เป็นห้องครัวไทย แยกโซนออกมานะคะ และยังมีประตูตรงนี้นะคะ ปิดกั้นให้แบ่งสัดส่วนนะคะ เพื่อป้องกันกลิ่นออกไปรบกวนนะคะ แขกที่นั่งอยู่ด้านในบ้านค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นครัวรูปแบบตัวยูค่ะ ทุกคนกว้างมาก แล้วก็ทำอาหารเตรียมอาหารตรงนี้นะคะ ได้หลายเมนูเลยค่ะ และไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นนะคะ เพราะเรายังมีกระจกตรงนี้ค่ะ เปิดออกไปนะคะ ระบายอากาศนะคะ ระบายกลิ่นได้เลยค่ะ ในส่วนของโซนห้องนอนนะคะออตตี้ค่อนข้างชอบแปลนนี้มากค่ะ เพราะว่าห้องนอนของเขานะคะจะแยกออกไปทางโซนด้านนู้นค่ะ ทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ทุกห้องค่ะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวออตตี้จะพาทุกคนเดินไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนห้องที่ 3 ก่อนนะคะ ห้องนอนห้องที่ 3 นะคะ จะแยกโซนออกมาตรงนี้นะคะ มุมนี้ส่วนตัวมากๆเลยค่ะ แต่ละห้องนอนนะคะ ตามที่ออตี้แจ้งไปเขาจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มีความเป็นส่วนตัวสูงมากเลย ห้องน้ำของเขาค่ะ ขนาดกว้างขวางนะคะ แยกโซนออกมาให้เรียบร้อยนะคะ โซนเปียกโซนแห้งแล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ ใช้เป็นของพรีเมียมทั้งหมดนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ โซนนี้ค่ะเขาจัดไว้นะคะ เป็นห้องที่วิวดีมากนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากสำหรับใครที่รักความสงบนะคะ ชอบธรรมชาตินะคะ สังเกตว่าด้านซ้ายมือของออตตี้ค่ะ จะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ เห็นวิวสวนหย่อมนะคะ วิวต้นไม้ วิวดอกไม้สวยๆตรงนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาสบายตาทุกเช้าเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องกว้างนะคะ ตรงนี้วางไว้เป็นเตียง queen size หรือถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็น king size ก็ทำได้ค่ะทุกคน เพราะว่าพื้นที่ข้างเตียงเขายังเหลือนะคะ กว้างมาก และเวลาออตตี้เดินนะคะ รู้สึกว่าแน่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวพื้นของเขานะคะ เขาจะทำจากไม้สักแท้นะคะ ทุกคน แข็งแรงทนทานนะคะ และที่สำคัญดีไซน์นะคะ เข้ากันได้กับตัวบ้านอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าตัวบ้านนี้นะคะ ตามที่ตี้แจ้งไปเขาจะดีไซน์เป็นแบบ Luxury Modern Tropical ค่ะ และห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ อยู่ตรงข้ามกันกับ Master Bedroom นะคะ เดี๋ยวตี้จะพาทุกคนนะคะ เดินเข้ามาดูกันค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่ตกแต่งสวยงามเช่นกันค่ะ สไตล์คุมโทนนะคะ เน้นโทนสีไม้ธรรมชาติ โทนสีเทาตรงนี้นะคะ เป็นแบบ modern นะคะ tropical แล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกคนเวลาเราเปิดกระจกตรงนี้ค่ะ เห็นวิวสวนหย่อมในบ้านนะคะ ส่วนตัวมากเลยค่ะ ตรงนี้ไม่มีวิวบล็อกเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เห็นเพื่อนบ้านหลังอื่นเลยนะคะ เรียกได้ว่าการดีไซน์แปลนบ้านของเขาค่อนข้างออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะคะ เพราะว่า คนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ค่ะ ด้านนอกบ้านนะคะ จะไม่สามารถมองเห็นเราได้เลยนะคะ เวลาเราจะเดินหรือว่าจะทำกิจกรรมว่ายน้ำเดินเล่นสวนตรงนี้ก็ไม่มีใครมองเห็นเราได้เลยค่ะ และห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้เป็นไฮไลท์ของบ้านเลยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน Master Bedroom นะคะ ตรงนี้กว้างขวางมากค่ะ และที่สำคัญนะคะออตี้อยากให้ทุกคนเห็นวิวเหมือนที่ออตี้เห็นนะคะ ทุกคนพอเปิดม่านออกมานะคะมองออกไปวิวสวยมากค่ะสระว่ายน้ำนะคะ ตรงข้ามกันยังมี sunbed นะคะ ตรงนี้ตื่นเช้าขึ้นมาอยากจะเปิดม่านนะคะ ทักทายสมาชิกในบ้านตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่แบบเรียกได้ว่าเป็นห้องที่วิวสวยที่สุดในบ้านหลังนี้แล้วค่ะทุกคน ไม่ว่าจะมองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ สบายตาขนาดนี้ และยังมีวิวสวนหย่อมค่ะทุกคน และสามารถนะคะ เปิดประตูออกไปเดินสวนนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำได้เลยค่ะ และตรงนี้ค่ะเขาจะมีโซนเหมือนแบบ walk in closet ให้ด้วยนะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ มีมาให้ถึง 2 ฝั่งเลย ฝั่งนี้นะคะจะเป็นตู้ขนาดใหญ่เลยค่ะที่ว่าใส่ของได้เพียงพอแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครที่มีของมากกว่านั้นนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งตู้นะคะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ ชั้นบนชั้นล่างนะคะ เปิดใช้งานได้หมดเลยค่ะ และห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ตรงนี้เราเปิดเข้ามาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำไซส์ใหญ่นะคะ แบบว่าเข้ามาแล้วรู้สึกไม่อึดอัดเลยค่ะ และเขาใช้กระจกบานใหญ่ตรงนี้ที่เราเปิดออกไประบายอากาศได้ เปิดรับลมรับแสงธรรมชาติได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวตี้จะพาทุกคนนะคะ เดินออกไปดูบรรยากาศรอบๆ ข้างนอกตัวบ้านกันค่ะ ออกมาภายนอกบ้านแล้วนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากค่ะ ลมเย็นมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ พอเราออกมาแล้วรู้สึกสดชื่นมาก ด้วยความที่บ้านหลังนี้ค่ะ รายล้อมไปด้วยสวนหย่อมนะคะ และเป็นวิวที่เปิดโล่ง เห็นวิวท้องฟ้าสีสันสวยงามแบบนี้ เรียกได้ว่าโซนนี้นะคะ เป็นมุมที่รีแลกซ์ที่สุดในบ้านหลังนี้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะทุกคน terrace มีขนาดกว้างขวาง วางไว้เป็นเตียงอาบแดดขนาดใหญ่ได้ถึง 4 ตัวเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะทุกคนสระว่ายน้ำตรงนี้มีขนาดใหญ่มาก ว่ายน้ำออกกำลังกายได้จริงนะคะ แล้วก็เป็นสระระบบเกลือด้วยนะคะ ถนอมผิวด้วยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ บริเวณรอบบ้านค่ะทุกคนยังมีสวนหย่อมที่กว้างขวางพอที่เราจะสามารถปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะ หรือว่าจัดสวนตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวตี้จะพาทุกคนนะคะ เดินไปดูบริเวณนั้นกันค่ะ นี่จะเป็นสวนหย่อมที่ไม่ได้มีขนาดเล็กเลยนะคะทุกคนที่มองว่าถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่ามีเด็กๆนะคะ มาวิ่งเล่นตรงนี้เขาต้องมีความสุขมากแน่ๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ค่อนข้างชอบนะคะในการดีไซน์การจัดแปลนบ้านนะคะ landscape ต่างๆ ตรงนี้เหมาะกับการอยู่อาศัยในระยะยาวมากๆค่ะ หรือแม้กระทั่งใครนะคะที่มองในเรื่องของการลงทุนที่มองว่าตรงนี้จะเป็นสินทรัพย์ที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้มากนะคะ ในอนาคต เพราะว่าที่ดินตรงนี้ค่ะเป็นที่ดินที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงนะคะ ที่หาได้ยากมากนะคะใน pattaya และที่สำคัญค่ะทำเลตรงนี้ไม่ได้อยู่ไกลนะคะ จากหาดจอมเทียนขับรถเพียง 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ใกล้กับถนนหลักสุขุมวิทนะคะ เดินทางสะดวกมากนะคะ ไม่ว่าจะไปโรงเรียนนานาชาตินะคะ หรือห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ตรงนี้ที่มองว่าสะดวกในการอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟชมวิวเมืองและวิวทะเล กลางวันนะคะ นั่งทำงานในโฮมออฟฟิศที่เงียบสงบของเราค่ะ ตกเย็นมาค่ะ สังสรรค์กับเพื่อนๆ ปาร์ตี้บาร์บีคิวริมสระว่ายน้ำทุกอย่างถูกออกแบบมาให้หมดแล้วนะคะ และนี่แหละค่ะคือความพิเศษของ The Prospect Luxury Pool Villa pattaya และท่านใดนะคะที่อยากจะเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศนี้นะคะ อยากจะมาชมบ้านจริงออตตี้ก็ยินดีพาเข้ามาชมนะคะ สามารถติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ และถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบวิดีโอนี้หรือมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ